เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอะจองโรงแรมไปปุ๊บเห็นเขียนว่าเตียงใหญ่ไปถึงปรากฏว่าทำไมเตียงมันเล็กกว่าปกติอะบอกมันเป็นเตียงคู่ก็จริงนะแต่ทำไมคู่แล้วนอนเบียดอะเคยประสบปัญหานี้ไหมเตียงญี่ปุ่น
มันเป็นแบบ เล็กจังอะ
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ Plus
พี่สาว
น้องสาว
พี่สาวก็พูดเรื่องบ้านพูดเรื่องแบบสเกลอะไรใหญ่ๆมาตั้งมากมายแล้วทั้งบ้านในอนิเมะบ้านแบบญี่ปุ่นแปลกๆวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสเกลแบบที่มันเล็กลงมาที่ใกล้ตัวกับพวกเรามากขึ้น
อืม บ้านแมว
ใกล้มาก ใกล้แมว <laughs> อ่าแล้วถ้าแบบใกล้ตัวพวกเราตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรกัน
ใกล้แมว ห้องนอนค่ะ
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเตียงนอนกันค่ะ
เย้ แล้วเราก็นอนคุยกันเลยดีไหมคะวันนี้
เอางั้นเหรอ
เออ สบายดีนะ <laughs> แต่มันดูอืดมากเลยอ้าวแล้วเตียงญี่ปุ่นมันต่างกับเตียงไทยด้วยเหรอทำไมต้องเอามาพูดอ่ะ
<laughs> อย่างเวลาเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอะ
อืม
เราต้องจองโรงแรมใช่ไหม
ใช่
เออเคยแบบสังเกตไหมว่าเฮ้ยบางทีอะเราจองโรงแรมไปปุ๊บเห็นเขียนว่าเตียงใหญ่ไปถึงปรากฏว่าทำไมเตียงมันเล็กกว่าปกติอะบอกมันเป็นเตียงคู่ก็จริงนะแต่ทำไมคู่แล้วนอนเบียดอะเคยประสบปัญหานี้ไหม
มันเป็นแบบ ใหญ่ที่ไม่ใหญ่เออ
เออมันคือใหญ่ของญี่ปุ่นแต่เล็กสำหรับคนไทย
หรือเราอ้วน มันเป็นปัญหาที่เราหรือเปล่าเธอ เออ เราอ้วนกันเอง
<laughs> ก็นั่นแหละปัญหานี้เราก็เลยแบบเจอมาหลายรอบแล้วเรื่องจองเตียงโรงแรมเนี่ย
จริงๆฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะว่าเตียงใหญ่แล้วมันใหญ่ขนาดไหนหรอ แต่พอเขียนเป็นเซนเป็นเมตรอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
อ่ะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็จะมาอธิบายพวกนี้แบบลงลึกให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เย่ เย
แล้วก็จะได้รู้ว่าเวลาจองโรงแรมที่ญี่ปุ่นอะจองให้มันถูกต้องแล้วก็จะได้เตียงที่มันใหญ่หน่อยอ่า
่ เออ เออ ก็ดีนะคะ
อืม
คลิปนี้มีสาระมากค่ะ ฟังจนจบนะแก ต้องฟังจนจบนะแก
อีกรอบไหม
ต้องฟังจนจบนะแก
อ่าเดี๋ยวเราเข้าเว็บ Booking กันเลยดีกว่า
เย่
จะได้ดูไปเลยว่าเฮ้ยเขาเขียนอะไรยังไงบ้างอันนี้ก็ลองสุ่มๆโรงแรมขึ้นมาละกันนะอ่าอย่างโรงแรมนี้มันก็มีเขียนว่าห้องเตียงใหญ่
อืม
หนึ่งเตียงใหญ่กับอีกอันนึงห้อง superior เตียงใหญ่แล้วก็ข้างล่างเขียนว่าหนึ่งเตียง queen size อ่ะ
อีหยังนี่
เธอคิดว่าเตียงใหญ่กับเตียง queen size อะอะไรใหญ่กว่ากัน
เตียงใหญ่
ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเข้าใจอย่างนั้นปะเตียงใหญ่ก็น่าจะใหญ่กว่า
ใช่
queen size
ถูกต้องเพราะมันเขียนว่าใหญ่ค่ะ
เรารู้จัก queen size ป่ะว่าคืออะไร
มันมันต้องมีคิงไง
เออ
อันนี้เป็นแค่ควีนเพราะฉะนั้นมันเล็ก
เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะตอนแรกอะแต่ว่าเธอดูราคาก่อน
อืมอืม น่ามา
ทำไมห้องที่เขียนว่าเตียงใหญ่อะมันราคาถูกกว่าห้องที่เขียนว่าเตียง queen size
อ้าวเพราะห้องนี้มีเก้าอี้นวด
น่าสงสัยใช่ไหม <laughs> เออหรือจะเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมหรือมันเป็นโปรโมชั่นหรือมันอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะแบบอุ๊ยจองห้องเตียงใหญ่ดีกว่าถูกกว่าด้วย
เออ ใช่
พอจองไปปุ๊บไปถึงญี่ปุ่น ดันเล็ก
หรอ
เตียงเล็กเลยจ้ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าปัญหาเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ว่าเราจองผิดแต่มันเป็นความเข้าใจผิดในการแบบแปลภาษามากกว่าแล้วก็ขนาดเตียงญี่ปุ่นกับเตียงไทยอะมันไม่เหมือนกันด้วย
อ่ายังไงบ้างคะ
เออ เตียงในไทยอ่ะจะมีขายทั้งหมดสี่ไซส์หลักๆไซส์แรกก็คือ
อืม
single bed single คือแบบสามฟุตนอนคนเดียวคือประมาณเก้าสิบเซน
คนเดียว อ่า
อันต่อไปก็เป็น twin bed อันนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า ฟุต ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
แต่ก็ยังนอนคนเดียวอยู่นะ
อ้าวเหรอ
อืม อันต่อไปก็เป็น queen size ละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนห้าฟุต
นอนได้กี่คนละ
อันนี้ก็ประมาณสองคนแต่ก็จะเบียดหน่อย
อ๋อ
ก็ไม่ได้เบียดขนาดนั้นคืออย่างที่บ้านบ้านหนึ่งเราอ่ะก็เป็น
อืม
queen size แต่เราก็นอนกันแบบโอ้โห
ก็ เออเราอะนอนด้วยกันสองคนได้
เบียดมาก
เอ้ย ได้อยู่แต่ว่ามันจะกิ้งไม่ค่อยได้
เออเออเออ
เออมันเหมือนแบบว่าคุณต้องนอนแล้วแบบว่าถ้าจะเบียดก็คือก็ต้องรักกันนิดนึง
<laughs> เออ
<laughs> ก
แล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นเตียงหกฟุต
็
หรือว่า king size อย่างอันนี้เป็นหกฟุต
เออ อือฮึ
เวลานอนก็คือจะมีแมวอีกหนึ่งตัวมานอนด้วยกันได้
ใช่
ทีนี้เรามาลองดูเตียงของญี่ปุ่นกันดีกว่าว่ามีไซส์อะไรบ้าง
ครับ
ดูจากภาพแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีแบบโห
เอออะไรเนี่ย
เยอะมากเลยนะ ต้องหกอันอะ
เออ
แล้วก็ดูแบบมีทั้งแบบนอนคนเดียวมีนอนแล้วมีคนตัวเล็กกว่า นอนแล้วคนตัวเท่ากัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีแบบโหแบ่งละเอียดมากเลย ก็คือเขาอาจจะแบ่งอันแรกเป็น semi single
โห
semi single นะ
semi แปลว่าเล็กเล็กแบบว่าเล็กกว่าซิงเกิลใช่ไหม
อืม ใช่ แต่ว่า semi single เขาอะคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเซน อันนี้ก็เทียบเท่าประมาณสามฟุตของไทย
อืม
ก็คือเหมือนเตียงซิงเกิลของไทยอะ
เออ
แล้วก็อันต่อไปเป็นซิงเกิลของเขาคือหนึ่งร้อยเซน ก็จะประมาณแบบเทียบเท่า
อืม
สามจุดห้า ฟุตของไทย อันนี้คือยังเหมือนไทยอยู่นะ
เออ อ่ะฮะ
อ่ะ อันต่อมาเป็น semi double อันนี้เริ่มแบบชื่อแปลกๆแล้ว
อีอย่างนี้
semi double คืออะไร
เออ
อันนี้ของไทยไม่มีละ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
โอ้
อืมหนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็
นอนคนเดียว
ก็ยังนอนคนเดียวอยู่ แต่แบบจะเป็นนอนคนเดียวที่กว้างหน่อย
กิ้งได้
เอออันนี้นอนสบาย อันนี้นอนสบาย ถ้าคนเดียวนะ อันต่อไปเป็น double
เริ่มปวดหัวละ
double คือหนึ่งร้อยสี่สิบเซน
อืม
อันนี้เขาบอกว่านอนสองคนแต่ดูจากภาพอ่ะ
ได้เหรอ
คือเป็นแบบคนตัวใหญ่กับคนตัวเล็ก
เออหรือแบบพ่อกับลูกเนี่ยเหรอ
เออ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปเป็น
โอ้
queen size อันนี้ก็คือเหมือนของไทยละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอันนี้เขาจะใหญ่กว่านิดนึงก็ประมาณเตียงห้าฟุต
อือฮึ
แล้วก็สุดท้ายเป็น
อ๋อ
king size เป็นเตียงหกฟุต แต่เนี้ยแบบหายาก ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆ คือของไทยจะไม่มี semi double กับ double
semi นี่อะไรไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
ซึ่งก็คือถ้าให้คิดง่ายๆคือญี่ปุ่นเขามีเตียงหลายขนาด เพราะว่าพื้นที่ห้องเขาอะค่อนข้างจำกัด เขาก็เลยต้องมีเตียงหลายๆไซส์อะเพื่อให้มันตอบโจทย์กับพื้นที่ที่เขามีอยู่อืม
อื มก็คือเล็กแล้วยังมีเล็กอีกหรือแบบว่าอ่ะกำกังกึ่งกึ่งหน่อยแบบแล้วแบบนี้แบบว่าแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นเลยไหมที่น่าจะเป็นอย่างนี้
ใช่ กึ่งๆ ใช่ เพราะว่าของไทยมันก็คือเป็นแบบเตียงมาตรฐานแบบของพวกฝั่งยุโรปอเมริกาอย่างเงี้ยไง
อ่า
แต่นี่คือแบบในญี่ปุ่นเท่านั้นที่มีเตียงหลายไซส์ขนาดนี้
แล้วเราจะสามารถหาซื้อเตียงขนาดแบบ semi อะไรก็ไม่รู้ได้ไหม
ถ้าอย่างในไทยคือต้องสั่งทำ มันสามารถสั่งทำฟูกอะไรเงี้ยได้
อ๋อ
แต่มันก็จะหาผ้าปูที่นอนยากไง
ก็จริงเนาะ
อืม แต่ว่าอ่ะถ้าเราซื้อผ้าปูที่นอนแบรนด์ญี่ปุ่นก็อาจจะหาซื้อง่าย เพราะว่ามันก็จะมีขายอยู่ทั่วไป
อืม
เพราะมันเป็นมาตรฐานเตียงญี่ปุ่น ในเว็บที่เราไปหาข้อมูลมา เขาก็แนะนำว่าเตียง double เนี่ยเป็นเตียงขั้นต่ำที่สองคนจะนอนได้ คือ double คือหนึ่งร้อยสี่สิบเซนใช่ไหมก็คือหารครึ่งคนละเจ็ดสิบเซน
อืม โอ้
อ่ะทีนี้เราลองวัดเธอซิว่าเธอ ตัวกว้างเท่าไหร่
ตัวฉันกว้างเท่าไหร่หรอ
ไหนวัดซิ
ฉันเป็นคนใครไหลไม่มีอ่ะ
ก็ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยไหนเอาด้านหลังดิ
เออ นี่คือผู้หญิงไง
เออผู้หญิงอะ
แต่ผู้ชายจะไหล่กว้างกว่า
ใช่มันก็คือประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบเซน
อ่ะแล้วถ้าเกิดเรานอนกันสองคน
นี่คือแบบนอนคือแบบนอนแบบตั้งตรงเลยนะ
เออห้าม
นี่คือต้องนอนแบบตั้งตรงอะ
ห้ามขยับนะ
อันนี้ก็คือประมาณร้อยเซนแล้วนะ
ฉันกิ้งหนึ่งทีคือตกเตียงเลย
แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าคนเรากว้างประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบเซนอะเราต้องนอนเตียง double ที่แบบแบ่งครึ่งเหลือคนละเจ็ดสิบเซนอะ
เออ
มันจะเหลือข้างๆแค่สิบเซนอะ
โอ้โหอึดอัด
มันก็จะแบบเราปกติเรานอนเราไม่ได้นอนอย่างนี้ไงเราก็จะนอนแบบเอออย่างนี้ใช่ไหมเออมันไม่มีทางพออยู่แล้วอะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นขั้นต่ำที่สุดนะที่จะนอนสองคนได้แต่ไม่ได้บอกว่านอนสบาย
อืม ใช่
แต่เตียงญี่ปุ่นมีอย่างนี้เยอะมากส่วนขนาดที่เขาแนะนำก็คือแบบตั้งแต่ queen size ขึ้นไปถึงจะนอนรู้สึกสบายมากขึ้น
จริงเหรอ queen size บางทีฉันไปโรงแรมญี่ปุ่นฉันยังนอนไม่ค่อยได้เลยไม่รู้เหมือนกัน
เธอไม่ได้จอง queen size หรือเปล่าไงเออ
เอออาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง
อ่านั้นเราเดี๋ยวเรากลับไปดูโรงแรมที่เราเปิดให้ดูตอนแรกก่อน
อ่า
เราลองกดเปลี่ยนภาษากันว่าเขาจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
ไอ้ยา
อ่าอ่ะดูดูนี่คือกดเป็นภาษาแล้วเห็นไหมว่าห้องแรกเขาเขียนว่า
ダブルルームแล้วก็ダブルベッド
อ่าเห็นไหมไอ้คำว่าเตียงใหญ่เขาแปลว่า
一台double bed แสดงว่ามันคือ
double bed ร้อยสี่สิบเซน
ร้อยสี่สิบเซนเอง
ส่วน queen size ก็คือเขียนว่า
queen bed
อืมก็คือเป็นเตียง queen ก็คือร้อยหกสิบเซนเพราะฉะนั้นอะที่ที่บอกว่าเตียงใหญ่อะมันราคาถูกกว่าเพราะจริงๆมันคือเตียง double แล้วมันคือร้อยสี่สิบเซนมันเล็กกว่าเตียง queen size ที่ร้อยหกสิบเซน
นั่น นั่นไง
นั่นไงคือเหตุผลที่ทำไมพอเราไปถึงหน้างานแล้วแบบเฮ้ยทำไมเตียงใหญ่มันเล็กจังอะ เล็กกว่าแบบเตียง
<laughs>
queen size ที่บ้านอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราจองผิดเพราะว่ามันแปลมาแปลกๆ
อืม
คือจะโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าภาษาไทยมันไม่มีคำว่า double อะ
ก็จริงเนาะ
มันไม่มีเตียง double
ก็เอาเป็นว่าเราก็ต้องดูที่ราคาค่ะแพงกว่าก็ต้องใหญ่กว่า
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
ปริศนาทั้งหมดได้ไขกระจ่างแล้ว
ก็อย่าจองผิดกันอีกนะ
บอกฉันใช่ไหมเออแต่ว่าหลังๆฉันก็ตัดปัญหานะถึงแม้ว่าเออเราจะไปกับแฟนใช่ไหมเราก็จะแบบไม่รักแฟนละ
เออ
คือจองแบบว่าเป็นเล็กสองอันอะแยกกันนอน
เตียงเดี่ยวสองอัน
เออแล้วก็แบบเอามาชนกันก็ได้หรือว่าก็นอนแยกกันบ้าง <laughs> เออให้มันมีหลุมตรงกลางไปก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอย่างนั้นก็จะรู้สึกแบบว่า
อืม เออ นอนสบายกว่า
เออนอนสบายอะได้กิ้งเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะไม่งั้นเนอะถ้าเกิดมันมาเป็นแบบอันเดียวแล้วก็ผิดไซส์อะ
โหยิ่งแย่
เออกลายเป็นแบบคนหนึ่งต้องนอนอย่างเงี้ยทั้งคืนอะ
ขนาดเราสองคนนอนเตียงควีนยังบิดตบกันแทบตาย
จริง
สรุปก็คือถ้าจะจองโรงแรมอะถ้าแบบไม่ชัวร์กลัวผิดอะไรเงี้ยจองเตียงเดี่ยวดีที่สุด
ถูก
หรือว่าถ้าใครแบบอ่ะกดเช็คภาษาญี่ปุ่นได้อ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ลองกดเป็นภาษาดูว่าเขาว่าเขียนว่าเตียงไซส์อะไร
เออ
อืม
จริงๆเขาควรเขียนขนาดเตียงเลยเนาะร้อยสี่สิบเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
กี่เซน เออให้มันชัดๆไปเลย
ใช่อย่างน้อยทุกคนต้องมีตลับเมตรที่บ้านไหมสายวัดตัวอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอ่ะเด็กที่สูงร้อยสี่สิบเซนอ่ะมันน่าจะจินตนาการได้อะแล้วก็แบบเอาเด็กคนนั้นมานอนขวาง <laughs> ว่าแบบอ๋อมันมันคือความยาวความใหญ่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอ อืม
ก็มันก็ยังพอจินตนาการได้ถ้าเกิดแบบบอกเป็นเซนอ่ะ
เฮ้ย หรือว่าถ้าคนที่แบบสูงไม่ถึงร้อยสี่สิบอ่ะก็จองเตียงนี้ได้นะแล้วนอนอีกแนวหนึ่ง นอนแนวที่เป็นสองเมตรอะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะต้องเตียงมันจะต้องยาวประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรอยู่แล้วไงเพราะว่าความสูงคนอะ
เหรอ อ๋อเหรอ ฉันเรื่องความสูงไม่มีปัญหา
คือนอนขาเลยเลยออกไปนิดนึงแล้วก็เอาเก้าอี้มาวาง
ฉันเห็นแบบฝรั่งหลายคนอะที่แบบไปนอนเตียงญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยเขาขาเลยกันทุกคนเลย
เออ
แต่เขาก็คือแบบสูงแบบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบกันเลยไงแบบเออ
ก็คือส่วนใหญ่เตียงญี่ปุ่นมันจะแบบยาวเขาเรียกความยาวอะร้อยแปดสิบเซน
ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆที่เรื่องเกี่ยวกับขนาดของเตียงไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันชะนีนี่เองนะคะถ้าเกิดใครมีประสบการณ์ฮาๆว่าเฮ้ยไปโรงแรมที่ญี่ปุ่นแล้วเตียงที่ต้องการมันไม่ใช่อย่างนี้เลยก็เออเอามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะจริงๆพวกเราก็เจอกันตลอด <laughs> เจอมาเยอะ
อืม เออ เจอมาเยอะ จนรู้ละจนรู้ละว่าไม่ได้ละต้องนอนเตียงเดี่ยว่ละ
ใช ถูกต้องวันนี้ก็ได้รับความรู้จากคุณพี่มากเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องบ้านหรือเรื่องอะไรก็ฝากติดตามต่อด้วยนะคะโอเนไกชิมัส
お願いします。
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
大好き。